ใครที่กำลังหาเครื่องเสียงที่จะถึงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์นี้นะครับพี่ๆน้องผมก็แนะนำเป็นตู้แขวนไวเล่ตัวนี้เลยนะครับกลางแจ้งนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับวันนี้ก็ปิดไปอีกสี่ใบนะครับพี่ๆน้องเดี๋ยวผมพามาดู network กันเลยนะครับพี่ๆน้องตัวนี้ก็ ตู้ก็เป็น AS สองพันยี่สิบ นะครับพี่ๆน้อง network ก็เป็นตัว network ตัวใหญ่จากทางร้านเราเลยนะครับก็เป็น สองเจ็ดห้าศูนย์ นะครับตัวนี้ก็เป็นสเปคตัวท็อปจากทางร้านเราเลยนะครับพี่ๆน้องตัวนี้ก็เป็นยางรองแท็บนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมยิงเสร็จแล้วนะครับพี่ๆน้องนะนี่นะครับหลังจากที่ผมยิงอ่า แถบหลังแล้วก็วาง network แล้วก็ยิง network ตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ network ที่เราใช้ก็อย่างเช่นเดิมเช่นเคยนะครับก็เป็น network อ่าสองเจ็ดห้าศูนย์นะครับวันนี้ก็ปิดไปอีกสี่ใบนะครับตัวนี้ก็เป็นอ่าลายที่สวยงามมากเลยนะครับก็ลายสกรีนตรงนี้สวยงามมากเลยนะครับการใส่ใยก็ใส่เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ ใส่มาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้ก็รับเสียงได้ดีนะครับตัวนี้ก็สามารถกรองเสียงได้ดีนะครับตัวนี้มันเป็นอ่า ใยแก้วนะครับตัวนี้เป็นใยแก้วที่แบบว่ากรองเสียงซับเสียงได้ดีนะครับถ้าเป็นพรมมันจะมันจะลึกเกินไปนะครับมันก็จะทำให้เสียงหายนะครับตรงนี้นะ วันนี้ผมก็จะประกอบอ่าสี่ใบนะครับตัวนี้ก็สเปคที่ผมจะประกอบก็ใบละสี่อ่าเฮ้ใบละสี่ใบละ แปดพันสองร้อย นะครับตัวนี้ก็ สองพันยี่สิบ นะครับไปพร้อมกับสลักลูกปืนสแตนเลสสองตัวนะครับเดี๋ยวผม จะให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะเดี๋ยวผมจะวางดอกก่อนนะครับพี่ๆน้องๆนะ อ่าขออนุญาตวางดอกก่อนนะครับ นี่นะครับผมก็ทำการวางดอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็เหมาะกับงานที่เราไปเล่นดนตรีสดนะครับเพราะว่าตัวนี้นี่ครับตรงนี้มันใหญ่นะครับเพราะว่าตัวนี้ไดที่ลูกค้าไปเล่นก็เป็นดนตรีสดนะครับตัวนี้ก็เป็นไดเจนห้าสิบอ่าจากแบรนด์ทางร้านเราเองนะครับตัวนี้ก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับตรงนี้นะครับมีขีดตรงนี้ก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับเป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะครับตัวนี้นะ ดอกที่เราใช้ก็จะเป็นดอกสิบสองนิ้วไฟเตอร์นะครับโครงหล่อไว้สามนิ้วนะครับแต่ว่ามันเป็นไว้พันนอกพันในนะครับก็เก้าร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ก็ พันนอกพันในก็มันจะสามารถอัดได้แรงขึ้นกว่า แต่ว่าดอกปกติที่พันแค่พันนอกนะครับมันก็จะทนทานต่อการใช้งานนะครับตัวนี้ก็คือว่าไฟเตอร์ครับคำว่านักสู้นะครับตัวนี้ก็ดุดันแน่นอนนะครับตัวนี้ก็งานกลางแจ้งนะครับหรือว่าพวกอ่า งานพกซองทั่วไปก็สบายนะครับเอาอยู่หมดเลยนะครับตัวนี้นะ ก็เป็นปากไวอาเล่นะครับตัวนี้ก็เป็นเป็นปากห้าเก้าเจ็ด สองนะครับตัวนี้ก็เสียงดีเลยนะครับตัวนี้เป็นมุมที่แบบว่าอือหื ผมอยากจะบอกพี่ๆน้องๆนะ ถ้าแขนแบบว่าผังละสี่ใบนี่ยิ่งแบบทวีคูณนะ ใบแรกก็หนึ่งคูณหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นสองก็จะเพิ่มขึ้นเลย มันเหมือนทวีคูณ เราวางสองใบก็เพิ่ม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 ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับงานอ่ากลางแจ้งเลยนะครับ ตัวนี้นะ จำว่ากลางแจ้งนะครับแปลว่าเล่นดนตรีสดพวกกระเดื่องพวก snare นี่รับได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะ เพราะว่า network เราก็กดค่าต่างๆ มันไว้อยู่ตรงนี้นะครับ ตัว network ก็เป็นตัว network ใหญ่นะครับ ตัวนี้ผมก็บอกพี่ๆน้องแล้วก็ให้พี่ๆน้องได้ดูไปแล้วนะครับ อ่า เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องอ่าไปช่วย พี่เขาทำนะครับ แล้วก็จะต้องประกอบด้วยนะครับมา เดี๋ยวผมให้ดูครับ
มาถึงขั้นตอนนี้ผมก็จะทำการประกอบนะครับพี่ๆน้องก็ทำการวางดอกนะครับพี่ๆน้องๆอ่าตรงนี้นะครับผมอยากจะบอกพี่ๆน้องๆให้ดูตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็วางขึ้นด้านบนนะครับ วางสายขึ้นด้านบนนะครับทำไมผมถึงวางสายขึ้นด้านบนนะครับ ก็เพื่อแก้เฟสปลั๊กนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ เครื่องเสียงเล็กๆน้อยๆนะครับ นิดๆหน่อยๆก็มีผลต่อเสียงนะครับพี่ๆน้องๆนะอ่าถ้าเอาสูตรผมไปใช้แล้วก็ถ้าดียังไงก็มาบอกผมนะครับ ตัวนี้ก็เราก็ทำการยิงดอกเหมือนเดิมนะครับ การยิงดอกผมก็เคยบอกพี่ๆน้องๆนะครับ ยิงจากซ้ายไปขวานะครับ ยิงอย่างนี้จะทำให้มันสนิทจะไม่ให้ลมมันอ่ากระพือนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ทำให้ดอกหน้าดอกกระพือนะครับ ตัวนี้ก็สูตรนี้ดีจริงๆนะครับพี่ๆน้องๆนะ ตัวนี้ผมก็อยากแนะนำมากเลยนะครับ ตัวนี้เล่นดนตรีสดพวกอ่าเพราะว่าตัวนี้มันสามารถรองรับพวกกระเดื่อง พวกกลอง พวกอะไร พวกกีตาร์พวกนี้มันรองรับได้หมดนะครับพี่ๆน้องๆผมเลยจึงอยากจะแนะนำพี่ๆน้องๆนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ก็ยิงก็ตัดต่อให้เร็วนะครับ เพราะว่านั้นพี่ๆน้องๆจะเบื่อเอานะครับ
ผมก็ทำการยิงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังนะครับ อีกตัวหนึ่งเพราะว่าตรงนั้นก็ยังประกอบปากอยู่นะครับ เพราะว่าปากมันเอ่อ มันไม่พอนะครับ คือขายดีมากนะครับ ช่วงนี้นะ ปากไลอาเล่ตัวนี้คือขายดีมากและเสียงดีมันก็ตอบโจทย์กับพวกงานเล่นดนตรีสด และมันเป็นอ่าคอมตัวใหญ่นะครับ ก็รับพวกแรงกระเดื่องของพวกเบสหนักๆของพวกนี้นะ ได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้นะ นี่นะครับ เราก็ได้ทำเปลี่ยนตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้แตกนะครับ เราก็ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน เพราะว่าตัวหลังมันก็เป็นคอเล็กนะครับ ตัวเจ็ดสองก็จะเป็นคอสองนิ้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้เจ็ดสามนะครับ เจ็ดสามคอนิ้วครึ่ง เจ็ดสองก็จะเป็นคอสองนิ้วอย่างนั้นเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆแบบนั้นเลยนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมราคาอยู่ที่ใบละ แปดพันสองร้อย บาทนะครับ ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์นะครับ เล่นปีใหม่สงกรานต์ตัวนี้เอาอยู่นะครับ เล่นดนตรีสด หรือว่าเอาไปรับงานเปิดแรงๆตัวนี้คือ ตอบโจทย์แน่นอนนะครับพี่ๆน้องๆนะ ปี
อ่า เอ เอส สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ ก็ผ่านมา ห้า ปีนะครับ ก็ยังครองตลาดเครื่องเสียงอยู่กลางแจ้งอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากเลยนะครับ ตัวนี้นะ ผมก็แนะนำนะ รูปร่างก็สวยดีนะครับ พี่ๆน้องๆพี่ๆน้องๆคิดว่ายังไงครับ ใบละ แปดพันสองร้อย แต่ว่ามันจะไปพร้อมกับสตักสลักสแตนเลสสองตัวนะครับ พี่ๆน้องๆนะ สีก็สวยงามนะครับ ก็ทำมาจากไม้อัดภูเขาอยู่เหมือนเดิมนะครับ พี่ๆน้องๆถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ อ่า คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ